สบายดีทุกคนมันนี้การซีมาแหนนํางานไล่วันเหมือนนี่มีเขามาทั้งสีงานเลยเด้อบอกว่าจะเป็นงานแม่บ้านทัวไปหรือว่างานแม่บ้านผีเรียงน้องเนาะมาฟังกันเลยว่าจะมีงานแถวใดแด้อเหมือนงานแม่บ้านทั่วไปอ่าเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทบอนเฮดเวียดใีเมนยูพารามสองซอยซอแปดและงานที่สองอันนี้เป็นงานแม่บ้านผีเรียงน้องไปกับเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอนเฮดเวียดมีเมนยู สัตุประดิบ41เด้อและงานที่3เนี่เป็นงานแหม่บ้านทั่วไปเงินเดือน12,000บาทบอนเฮดเวียกในเมนยูอ่อนนุ่นออนนด65และงานสุดท้ายี้เป็นงานแม่บ้านผีแดงนองเงินเดือน1 5 0 0 0บาทบอนเฮดเวียกในเมนยูบ้านใหญ่หรือว่าอยู่นุ่นเถาบุรีสําหรับผูดได้ขีอยากได้งานใน4สีงานนี้สามารถเข้ามาขอกปบสามาัครได้เนาะยู่ทีจะล่นสนิทวง82ทับหนึ่งมากพอถือสามารถโทรคำว่าสอบถามก่อยได้เลยเด้อ อลึกผู้ได้ที่นัง่งรถไฟฟ้าตาดินเป็นเนาะแนะนําใหาหนังมาลงสถานีบางผัดออกประตู3เดินตรงมาประมาณ300เมตรหอดูเท่าเลยเด้อสำหรับมือนี้สิฝากงานไว้สำนี้มือนาสิมาบอกงานใหม่สาหรับมือนนี้ไปละ่ะสบายดี